สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ครับวันนี้ก็จะมาแกะซองรีวิวสินค้าที่สั่งจาก Aliexpress เหมือนเดิมครับก็ วันนี้สั่งเจ้าตัวแบตเตอรี่เครื่องชาร์จแบตเตอรี่นะครับยี่ห้อ NiteCore ครับรู้สึกจะสั่งเป็นรุ่นi4 นะครับก็จะชาร์จได้4รางพร้อมกันนะครับ จุดเด่นของตัวนี้คือมันสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ทุกไซส์เลยครับเท่าที่มีนะครับเท่าที่เห็นในตลาดใน ทั่วไปครับราคาที่ขายอยู่ในไทยรู้สึกว่าจะแพงกว่านะครับ อยู่ประมาณที่ผมเคยเห็นอยู่ก็ประมาณน่าจะขายอยู่ประมาณ900หรือไงเนี่ยผมจำไม่ได้นะครับราคาอันนี้คุณต้องลองเช็คดูแต่ว่ามันถูกกว่านะครับแล้วก็ผมได้มาในราคาอยู่ที่ประมาณ480เกือบ500อ่ะผม นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมแกะมาบางส่วนแล้วครับนะครับ ก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ NiteCore นะครับ i4 นะครับก็มันจะ compatible กับ แบตเตอรี่ค่อนข้าง ทุกไซส์ครับ18650นี่ก็ใช้กันเยอะครับพวกไฟฉายนะครับส่วนเบอร์อื่นนี่ผมไม่แน่ใจครับแต่เท่าที่ดูนี่คือมันได้ทุกไซส์ครับ ดูจากรูปครับ แล้วก็ แบตเตอรี่ไซส์ที่เป็นมาตรฐาน AA 3A 4A นี่ก็มีครบครับ แล้วก็จะมีวงจรไฟ ที่มันเป็นป้องกัน ไฟช็อตหรือว่าไฟเกินนะครับ Intelligent Circuit เนี่ยครับก็เดี๋ยวมาดูกันด้านในเป็นไงครับ ด้านข้างก็จะประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรมาก ก็บอกว่า output ประมาณไหนนะครับ รุ่นที่แนะนำก็จะเป็นรุ่นที่เป็นD4 นะครับ D มันย่อมาจากดิจิตอลนะครับก็จะเป็นหน้าปัดดิจิตอลแต่ผมไม่ได้สั่งมานะครับก็เผอิญตัวนี้ save cost ไปเยอะครับ มันแพงอยู่หลายเหรียญอยู่ก็เลยสั่งเป็นรุ่นธรรมดาเป็น i4 ก็พอครับ ครับผมก็ลองดูครับ เดี๋ยวผมแกะเลยแล้วกัน กล่องมันก็ตามสภาพครับเพราะว่า มันมาชิปปิ้งมาจากต่างประเทศนะครับส่วนภาษีตัวนี้ไม่ได้เสียครับผมสั่งมาก็ไม่ได้โดนภาษีอะไรทั้งสิ้นกล่องมันไม่ใหญ่มากครับ ก็หน้าตาจะมีเท่านี้นะครับแล้วก็จะมีใบ น่าจะเป็นเหมือนใบรับประกันหรืออะไรสักอย่างนะครับ warranty service แต่ผมไม่ซีเรียสครับเพราะซื้ออย่างนี้มา มันไม่ค่อยเสียหรอกครับแล้วก็หน้าตาประมาณนี้นะครับรุ่นที่เป็น D4 ดิจิตอลเนี่ยตรงนี้หน้าปัดมันจะเป็นดิจิตอลแต่ผมเคยอ่านรีวิวต่างประเทศเขาบอกว่ารุ่นดิจิตอลมันจะ ไม่ทนเท่ากับรุ่นแบบนี้ครับ แต่ว่าก็คือการชาร์จคือมันแค่ดูไฟ status อย่างเดียวผมก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรสั่งตัวนี้แล้วกันแล้วก็ถูกกว่าเยอะด้วย ก็เลยจัดตัว i4 มาดีกว่า ส่วนแบบที่ผมชาร์จประจำก็จะเป็นพวกถ่านไฟฉายเบอร์ 18650 นะครับ ก็ แล้วก็เบอร์ที่ใช้ประจำก็เป็นเบอร์ที่ชาร์จอยู่ก็เป็นเบอร์ 18350 เป็นไซส์เล็ก นะครับของ 18650 นะครับที่เป็นใช้กระถ่านไฟฉายนะครับ ก็คู่มือ นะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากก็แค่ดูเท่านั้นครับ ก็ สรุปว่าถ้าใครจะซื้อนะครับก็ลองดูครับเดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ให้นะครับส่วนอื่นๆเนี่ยเพื่อนๆก็ลองสั่งกันดูสั่ง Ali มันข้อดีคือคุณ ใช้บัตรเครดิตตัดได้เลยแต่ถ้า คุณจะสั่ง eBay ก็ได้ แต่ว่าคุณต้องมี PayPal นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ให้2ที่เลยละกันทั้ง eBay ทั้ง PayPal นะครับใครสะดวกไหนก็ลองสั่งดูครับอันนี้ก็มาแนะนำกันนะครับลองสั่งกันดู ครับผม ส่วนอื่นก็ แนะนำอีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่น D4 นะครับก็ลองดูราคาแพงกว่านี้หน่อยแต่ว่า เป็นดิจิตอลนะครับถ้าใครชอบประหยัดก็แนะนำเป็นรุ่นนี้ราคาถูกกว่าเยอะเลยถ้าซื้อที่ Ali ครับก็ถูกกว่าเยอะลองไปเช็คดูราคาก่อนก็ได้ครับแต่ผมว่าคุ้มดีถ้าไม่รีบก็รอกันประมาณ20วันประมาณนี้ ก็ได้ของแล้วครับโอเคครับขอบคุณมากครับยังไงก็ลืม Subscribe ครับก็ยังไงมีอะไรใหม่ๆผมสั่งก็จะมารีวิวอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเพราะสั่งเล่นมาอะไรเงี้ยโอเคครับดีมากครับ